สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด ครับ เป็นแท็บเล็ตหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว รุ่นใหม่ล่าสุดทาง Samsung นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ความลื่นไหลความ smooth จะทำมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆ แล้วก็ หกพัน กลางๆ เนาะ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะครับทุกคน ก็จะมีตัวแรมสี่ ROM หกสิบสี่ ขายอยู่ที่ไอ้ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เข้าเกมมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตัวชิปของเขาเนี่ยก็เป็นชิปตัวที่แรงแล้วกันนะ เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชิป หก นาโนเมตร ตั้งค่ากราฟิกก็ปรับได้แบบนี้เลย ถือว่าปรับได้สูงพอสมควรเลยนะครับทุกคน มา พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยเนาะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะ เสียงเนี่ยครับชัดเจนใช้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาต drop ลงก่อนแล้วกัน เพราะว่าเขาแบบมีลิขสิทธิ์นะครับ สเปคของเขาเป็นยังไงบ้าง หน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ เป็นแท็บเล็ตที่ไซส์หน้าจอเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับณช่วงเวลาปัจจุบันเนาะ เพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เปิดตัวแท็บเล็ตที่แบบราคาเริ่มต้นเนี่ยไซส์หน้าจอประมาณนี้มานะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันถึงนิยม ผมว่าเขาแบบเป็นแท็บเล็ตที่ไม่ได้จอใหญ่เหมือนพวก สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไซส์ที่แบบว่ากำลังพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ และที่สำคัญเนาะตัวนี้เนี่ยเขาใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้นะครับ สามารถที่จะยกหูคุยสายได้เลยนะครับเนี่ยลำโพงสนทนาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่ผมว่าคนที่แบบว่าจะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่แบบให้ท่านใช้แค่เครื่องเดียวเลย อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเราจะโทรหาก็โทรได้ จะให้ท่านดูแบบโซเชียลมีเดียพวก TikTok พวก YouTube หรือว่าเล่นแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอใหญ่เนาะก็จะเห็นอะไรต่างๆที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วราคาแบบ ห้าพัน กลางๆ ได้ชิปตัวที่แบบใช้งานได้ครับ ลื่นไหลเลยเป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า เนาะกล้องหน้า ห้า เมกะพิกเซลก็เอาไว้แบบสนทนาวิดีโอคอลนะครับ กล้องหลัง แปด เมกะพิกเซลก็เอาไว้ถ่ายภาพแบบทั่วไปแล้วกันนะครับ ถ่ายภาพดอกไม้ ถ่ายภาพเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นใช้งานได้ แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับผมชาร์จ สิบห้า วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ลำโพงเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos นะครับ เสียงถือว่าอยู่ในย่านใช้ได้เลย มีแจ็ค สามจุดห้า ให้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยอัปเดตนานถึง เจ็ด ปีเลย Android ก็ล่าสุดเนี่ยเป็นตัว สิบห้า เนาะ แล้วก็ One ยู ไอ เจ็ด นะครับ ทนน้ำทนฝุ่นได้ครับ นิดหน่อยในระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง ครับ ประมาณนี้สเปคของเขาก็ถือว่าดีครับ เดี๋ยวยังไงผมขอตัดไปตอนที่ขึ้นเครื่องบินรอโดดร่มเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเนี่ยเกือบจะ สอง นาทีแล้วยังจับคู่ไม่ได้เลย มาเรามาลุยกันครับผม รอบนี้ฉายเดี่ยวครับ ไม่มีคนเล่นกับเราเลย โอ้โห ตัวภาพก็ถือว่าใช้ได้นะ สัมผัสเนี่ยก็โอเคครับ ทัชลื่นดีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองใช้งานมาสักพักนึงนะ เราต้องแบบปรับตัวในเรื่องการทัชเนาะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ถนัดนะครับ มันอาจจะมีการแบบทัชหลุดบ้างนะครับ ทุกคน อันนี้ก็ต้องพูดให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเราแบบเออปรับให้ชิน สัมผัสให้ถูกจุดอะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคเลยนะครับจากที่ผมได้ลองสัมผัสมาในเรื่องการทัชความไวอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเนี่ยครับก็ดีเลยแต่ว่าอย่างเช่นเราวิ่งไปอย่างเงี้ยปุ๊บมีกดอันอื่นเงี้ยมันมันอาจจะมีแบบจังหวะที่มันหลุดบ้างนะครับ ก็ต้องก็ต้องฝึกไปแล้วกันเนาะก็ทำให้ให้ตัวให้ชินแล้วกัน เดี๋ยวขอเร่งเสียงหน่อย โอ้โหมันเพิ่งลงฝั่งโน้น อืม อืมถ้าเป็นคนจริงๆผมน่าจะตายไปแล้วนะอันนี้น่าจะบอทนะครับทุกคนน่าจะบอท นี่เรียบร้อย แล้วของเยอะด้วยนะโหเหมือนมาแจกของอ่ะ ก็ส่วนตัวมองว่าตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยคือสวยใสเลยนะมันเห็นอะไรต่างๆได้ได้ได้ชัดเจนดีเนาะเห็นตัวละครเราเนี่ยได้ได้ชัดเจนดีนะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปว่าในเรื่องตัวจังหวะการทัชเนี่ยมันอาจมีหลุดบ้างนะครับเราก็คงต้องวางตำแหน่งนิ้วให้แบบ ให้คุ้นชินนะครับทุกคนอืมให้มันแบบพอดีอย่างเงี้ยต้องต้องปรับตัวนิดนึง เนี่ยบางทีเนี่ยอาจวิ่งวิ่งไปอย่างงี้ปุ๊บผมทัชแล้วก็นิ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องก็ต้องแบบ ฝึกไปเนาะเนี่ยเห็นไหมครับหยุดไปอ่ะ แต่ถ้าแบบเรา เล่นจนชินแล้วผมว่าเล่นได้สบายเลยเพราะว่าพวกภาพ พวกกราฟิกพวกการสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยก็คือชุบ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 เนี่ยครับเร็วดีเร็วดี ไปทางไหน ไปทางนี้ดีกว่าเรา ลุยเดี๋ยวนะรอบนี้เนี่ยโอ้โห มีตัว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  โอ้วิ่งเร็วจังเลยวะ ลุยเลยไหมทุกคนลุยเลยนะ วิ่งไปเพื่อนวิ่งไป อืมรัวใส่อะเราก็ใส่คืนได้ มันไปละมันหายไปละ โอ้ยวิ่งไปนู่นละ ไม่เป็นไรหาเก็บของแถวนี้ก่อน ลืมเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยอ่าสดชื่น เนี่ยครับพอเราวิ่งในตัวแบบเข้ามาในตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยตัวภาพตัวกราฟิกเราก็ยังคงเห็นความคมชัดของเขานะครับทุกคนมันไม่ได้มืดจนเกินไปอ่ะ ฮึบฮึบฮึบ หุยมีตัวมามีตัวมา เนี่ยพอเราแบบเนี่ยครับมันก็จะมีจังหวะที่มันแบบ อืม โอ้โห ไปไหนละ ไปนู่นละ อือหือ ไอ้เจอกันสิ หมดแม็กครับผมหมดแม็ก นี่เหมือนมาแจกแต้มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยิงยิงยิงโดนยิงโดน โอ้โห โอ้ยของอย่างเยอะ โอ้โหโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย ผมว่ามันจังหวะถ้าเราแบบเนี่ยครับมันมันทัดไม่ค่อยแบบมาตามมือเท่าไหร่เนาะต้องฝึกครับต้องฝึกผมว่า ไอ้ตำแหน่งของตัวปุ่มเนี่ยต้องน่าจะต้องวางไว้ให้มันแบบ พอดีมืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สิ่งที่ผมชอบนะคือแบบไซส์แบบหน้าจอแบบกำลังพอดีเลย อืมแล้วเล่นได้แบบโอเคเลย นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
แดงช็อตนี้ต้องไฮไลท์
อือหือก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการเล่นเกม Free Fire บนตัว Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด นะครับ ถ้าถามผมว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องพยายามแบบปรับตัวก็คือในเรื่องของการทัชเนาะบางทีมันอาจมีแบบ หลุดบ้างนะครับ วิ่งอยู่ดีๆก็หลุดปุ๊บขยับตัวอยู่ดีๆแล้วก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงต้องปรับตัวให้มันคุ้นชินนะครับผม ก็สำหรับ feeling ในการเล่นผมว่าเป็นแท็บเล็ตไซส์หน้าจอที่เล่นเกมได้สนุกครับ ผมอยากให้แบบหลายๆแบรนด์เนี่ยก็คือทำแท็บเล็ตไซส์หน้าจอประมาณนี้สเปคแรงๆ ขายสักประมาณแบบ หมื่นกลางหรือว่าเกือบ สองหมื่น อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะขายดีมากๆเลยนะครับ คนที่แบบชอบเล่นเกมเนี่ยน่าจะแบบสนใจน่าจะซื้อกันนะครับผม ก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ